ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีเออเมรถถัง Mega Tank หนึ่งพันล้านชน บุกเข้ามาในเออสหรัฐของเราเราต้องบินไปดูวิ่งขอเปิดเครื่องก่อน ไปแล้วฮ่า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  โอเคเราจะทำการตามหามันก่อน อุ้ยโอ้ยดีดีดีหน่อยดิ อุ้ย อุ้ย นี่ไงเราเจอแล้ว เอาละเราจะต้องทำการ จุดมันไว้ตรงนี้ โอ้โอ้ อะไรเนี่ยแอะ ตาย โอ๊ยไปหนึ่ง ขอชวบก่อนโอเคชวบแล้ว ก็ใส่ ชุดก่อน ดูว่ามันจะอยู่ข้างล่างไหมน่ะ ทิ้งระเบิดลงไปเลย ทิ้งระเบิดลงไป ดูมันว่าเขานี้มันเป็นเออ น่าจะเป็นเหล็กกล้านะดูเหมือนว่ามันจะแข็ง น่าจะเป็นน่าจะตอนนี้มันน่าจะสร้างมาจากเหล็กกล้าแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะทำอะไรมันไม่ได้เลย นอกจากทำปืนมันไม่นะ งั้นพวกเรา ทำไงดี โอเคพวกเราต้องทำกัน เออออกไปก่อน เปล่าเออยังไม่ต้องออกยังไม่ต้องออกก่อน ไอ้หมวยรอนเอ้ยไอ้บักเมลอนมามุนอะไรตอนนี้บักเมลอน เฮ้ยเสียเวลา
เป็นไรลูก เล่นเกม
เราเป็นชาติ มันหมุนมาเป็นชาติแล้วนะเนี่ยไอ้เมลอนบ้านี่ โอ้ยเสียเวลาจังเลยนี่ เร็วๆหน่อยดิ คนจะรีบไปอัดคลิป แล้ว คนจะอัดคลิปไอ้เมลอนขี้หมาตดแตกเอ้ย โอ้ย เสียเวลาอยากจะลบช่องนี้อยากจะ ลบไอ้ ไอ้หน้าเมลอนหมุนนี่จริงๆเลยมันกวนเวลาเนี่ย เอาละเราต้องทำการทิ้งระเบิด ก่อนที่มันจะ ยิงเรามาหาก่อนระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิดอยู่ไหนจ้าเฮ้ย ระเบิดมันอยู่ไหนนี่ ระเบิดมันอยู่ไหนเนี่ย เราเป็นชาติปีแล้วจะระเบิดมันจะอยู่ไหนเนี่ย ว่าระเบิดมันอยู่ไหนเนี่ย มันหายไปไหนเนี่ย อันนี้ไงจะแล้ว ระเบิดทิ้งลงไปเลย นี่โยน โอ้ my god ไม่นะไม่นะยาหน้าของเราระเบิด ไม่นะตอนนี้ยาหน้าของเราระเบิดแล้วทำไงดี อ้าวเขาไม่พูดกันตกแล้ววิ โอ้ไม่นะยา เอ้ยใช่ เขาเป็นของฉันตัว โอ้ย โอ้ my god โอ้มา ลุมเลย เออดุ้มเลย เออ พัง ตอนนี้ มันเป็นเหล็กกล้ามขี้โกงมันเอาเหล็กกล้ามาเมื่อก่อนยังไม่ใช่เหล็กกล้าเลยเอ้ย อันนี้มันอัปเกรดแล้ว เออ ที่ฐานทัพของมัน และ ยานที่พร้อมจะรับมือกับมันอีกแล้ว อ่าไม่ใช่ยานนี้จิพิษ ยานนี้สิ เออ อุ้ยที่พร้อมจะรับมือกับมันอีกแล้ว อืม อืม เบื่อจังเลยที่ที่เลยเอ้ย เออเออ เออ เออ ก็มันไม่ได้แล้ว แล้วมันไม่ อ่า รับมือไม่ได้อีกแล้ว ดูมันว่ามันจะเก่งเกิน คิดดูมันว่ามันจะขยับแล้ว อืม ต้องหารถถัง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  รถถังสหรัฐมาเร็ว ทางของสหรัฐอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเหนื่อยนี่ อ่ะกดอะไรเนี่ย ไงเจอแล้วอันที่มันหมุนได้ โอ้ไม่นะมันลงลงมาแล้วเลย อะไรยิงยิง มัน ทำไม่ได้บรรจุกระสุน มันลงไปก่อนละกันนะ ไป ตึนตึน มันไม่ติดละ มันไม่ติดละ แต่ดูมันจะมาติด อุโมงค์นะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะเอาถูกไป
จำ อ้างกลาง
ซ่อมก่อน
ลง
โอเค แล้วดูเหมือนว่ามันจะซ่อมเสร็จแล้ว มันจะซ่อมเสร็จแล้ว ซ่อมเสร็จไวจังเลยเนี่ย เอ้ยทำไมมันซ่อมเสร็จไวขนาดนี้ โอ้ยพวกเราติดแล้ว โอ้ย ก็ ดีนะมันแจ่มมองเราไม่เห็นอะ จู่ๆก็มี โอ้ my god โอ้ my god ที่พวกนี้มันมาได้ไงเนี่ยเศษซากตึกพังเนี่ย ที่มันมีตึกบังอยู่ แล้วก็ค่อยๆหันไป แล้วทำการยิงตะ แล้วอ้า แล้วทำการยิง พังมันไปก่อน ให้มันพังก่อนโอเค แต่แล้ว ยิง แป๊บนึงดิ เอออย่างนั้นแหละ มันให้มันพังก่อน แล้วเราก็ค่อยยิง ยิงยิงยิง ยิง มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว ถอยหลัง ถอยหลังแล้วถอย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  ถอยดิ มาดึกถอย ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง โว้วมันเกือบเฉียวหัวไปนิดนึงละ มีคนอยู่ข้างบนอยู่ ระวังด้วย เอ้ยอันตรายอันตราย เอือเดินเอือเราเลย เดินไปเร็ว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  โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรอะไรมาแล้ว อ้าว หลุดแล้วรถติดตะขาบของเรา อ้า อ้า อะไรเนี่ย Oh my god. Oh my god. Oh my god. ตอนนี้มัน มาเรื่อยๆแล้ว แล้วก็ Oh my god. Oh my god. ไม่นะ ถังเราพังแล้ว
ในการที่ ชะตาของพระราชบัญญัติ แต่ถ้าไม่ได้กำหนด ในกระบวนการนี้ ไม่สร้างการก่อความรู้สึกของผู้คนดูแล และขอความของ
มันหายไปแล้ว
จนกลายเป็นที่วิจารณ์
หวังว่ามันจะแบบเอาไปซ่อมอีกแล้ว
ให้ของพระราชบัญญัติ อย่างชนราชการให้ความเป็นปกติ
หลังจากสงครามหยุดไป ได้มี หลังจาก Mega Tank ไม่ได้มาสองสามวัน นักรบไมรอนมาแล้วจ้า จะมาต่อกรกับไอ้ รถถังคันนี้ รถถังโง่ๆ ต้าวว้าว นักรบไมรอน นักรบไมรอนตุยเออนักรบไมรอนตุยเลย พวกเรา จัดการมันจัดการมัน ต้าว จัดการมันจัดการมันจัดการมัน จัดการมันจัดการมันฮ่าฮ่า ฮ่า ขี้แตก เหยียบเหยียบซ่าเหยียบคนเหยียบขี้หมาไปหมดไม่สน